สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
นายวิชัย วิรัตกพันธ์ ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เปิดเผยว่า ปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยช่วงครึ่งปีแรกยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในภาพรวมที่ยังเติบโตในระดับต่ำ ภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นทำให้ความสามารถในการซื้อที่อยู่อาศัยของประชาชนปรับตัวลดลง ภาวะหนี้ครัวเรือนที่สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รวมทั้งราคาที่อยู่อาศัยที่ปรับตัวสูงขึ้น จากปัจจัยดังกล่าว ส่งผลทำให้ความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยมีการปรับตัวลดลง โดยในปีนี้คาดว่าการออกใบอนุญาตจัดสรรทั่วประเทศจะมีจำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นหกร้อยสี่สิบสาม หน่วย ลดลง สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ข้อมูลการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในไตรมาสที่สองของปีนี้พบว่ามีหน่วยโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยทั่วประเทศจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้า หน่วย หรือลดลง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ขณะที่มูลค่าการโอนนั้นมีจำนวนทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยแนวราบลดลงถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของอาคารชุดหรือคอนโดกลับปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นายพูนพงษ์ นยนาภากร ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยถึงผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชน เกี่ยวกับการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงเดือนกรกฎาคม พบว่าการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงที่มีเงินเฟ้อปรับตัวลดลง มีตัวเลขที่น่าสนใจ โดยในภาพรวม สี่สิบสี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังใช้จ่ายเท่าเดิม ขณะที่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายเพิ่มขึ้น และ ยี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายลดลง นั่นหมายถึงสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งหรือประมาณ หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มีการใช้จ่ายเท่าเดิมและลดลง สะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อที่ลดลง ช่วยให้ประชาชนยังสามารถใช้จ่ายได้ในระดับเดิม ด้านผลกระทบของอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวสูงขึ้น มีผลต่อการใช้จ่าย การออมและการลงทุน พบว่ามี สามสิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้รับผลกระทบระดับปานกลาง รองลงมา ยี่สิบหกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ กระทบมาก และ ยี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลกระทบ จึงหมายความว่ามากกว่าครึ่งหนึ่ง หรือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับผลกระทบในระดับปานกลางถึงมาก ขณะเดียวกันผลสำรวจยังพบอีกว่า แนวทางการปรับตัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบน้อยและปานกลาง สาม อันดับแรกได้แก่ การลดการซื้อของฟุ่มเฟือย การลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และการชะลอลงทุนกับการทำธุรกิจ ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบมาก จะเน้นการลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเป็นอันดับแรก นางอรมนทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ได้เดินทางไปพบกับนายอันชางยอน อธิบดีกรมนโยบายเขตการค้าเสรีกระทรวงการค้าอุตสาหกรรมและพลังงานณกรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี เพื่อหารือถึงการจัดทำความตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ แบบสองฝ่ายระหว่างไทยและเกาหลีใต้ ซึ่งเพิ่มเติมจาก เอฟ ที เอ ที่มีอยู่ร่วมกันอยู่แล้ว สอง ฉบับ คือ เอฟ ที เอ อาเซียนเกาหลีใต้ และความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ อาเซบ ทั้งนี้การจัดทำ เอฟ ที เอ ไทยเกาหลีใต้ จะช่วยขยายการค้าและการลงทุนระหว่างสองฝ่ายต่อยอดจาก เอฟ ที เอ ที่มีอยู่แล้ว ทั้งกรอบอาเซียนและอาเซบ โดยเฉพาะในสินค้าที่ปัจจุบันเกาหลีใต้ยังไม่ได้ลดเลิกภาษีศุลกากรให้ไทย เช่น เนื้อไข่แช่แข็งและแปรรูป อาหารทะเลแช่แข็งและแปรรูป อาหารสัตว์ ผลไม้สดเมืองร้อน กากมันสำปะหลัง ซอสและของปรุงรส น้ำยางธรรมชาติ ยางล้อ และถุงมือยางเป็นต้น พร้อมกันนี้ยังจะช่วยดึงดูดการลงทุนจากเกาหลีใต้ในไทยเพิ่มขึ้น เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน อุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงช่วยเพิ่มความร่วมมือในเรื่อ